ขนม น้องเนี่ย มันยังยืนไม่ได้มันก็เลยไม่นั่ง
มันก็ไม่สนุกไงมันยืนไม่ได้
อืม โอ้ นั่งชักแข้งชักขา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไปนู้นดิไปนู้นดิ
ทางนู้นมันตื้น ตื้นกว่าทางนี้
เออนั่นแหละมันได้ถ่ายได้
ถ่ายได้นี่ก็ถ่ายได้ไม่เป็นไรเนี่ยใกล้ดีเห็นป่ะ โอ้โห
อีแม่นทำนัก
โอ้ยแม่น่าเกลียดชิบหายเลยอะ
คลื่นซัด คลื่นซัดโซเซ
ลมพัดค่ะ น่าไหม
หน้าประตู
ไม่หนาวหรอกมาเข้าดิ
ไม่เอา
บ้า
แม่งนอนตัวไม่จบ
ว้าว
เนี่ยน้อง
ว้าว
แล้วว่าน้ำ
เนี่ยถ้ามันยืดมันไม่หลุดหรอกว่าแขนมันคล้องอยู่
ก็หีแม่ม ตู่คอยจับอ่ะ
นี่ไงคอยจับตูดไว้
มันไม่กอด มันไม่กอดเนี่ย
มันไม่ลอยมันให้ลอย ให้ลอยตีนแตะหน่อย
หันมาทางนี้น้อม
เนาะ
ขนมทางนี้ลูก
วู้หนาวอุ่น
หนุกเปล่าเอ๊ะไอ้หนมหนุกเปล่า ไม่หนุกอ่ะไม่หนุกขึ้นมาเลย
น้ำน้ำชักอะ
โอ้ยแม่ทำไรวะหนมแม่ทำไรวะ
เอามั่งเว้ยเอามั่งเว้ยเอามั่งเว้ย
เอามั่งเว้ยเอามั่งเว้ย
ตูมันจับ ต้องให้ให้มันนั่งหน่อย
น้ำมันตื้นไป
น้ำมันลึก
แล้ว
โอ้โหนอนปั๊บ นี่ต้องจับมันอย่างนี้ตู้นี่อ่ะจับอย่างนี้เนี่ยจับกดอย่างเงี้ยแล้วก็จับกดอย่างเงี้ยให้มันให้มันเดินโอ้โหร่างแดงมาเลยว่ะนี่มันบ้าก็ เนี่ยผมว่ะ
เออ
เหรอ
เนี่ยผมผม
ขมเหรอ
เอาเสื้อมามันใส่นี่
เอาใส่เสื้อไหมตู้
เอาเสื้อมามันใส่
ใส่เสื้อไหม
เสื้อกล้ามมันใส่
อะไร